อยู่กับแบงค์และแจ็คนะครับโอเคที่ปรึกษาการขายเบนซ์
ครับ
MOTOR MALL ครับอยู่กับรถ 2 คันเลยที่เป็นฝาแฝดกันมาอีกแล้ว
ซี 3
เหมือนรอบก่อนเลย แต่คันนี้จะมาเป็นเครื่องดีเซลซีดานที่นิยมกันเป็นไซส์ที่นิยมเหมือน C-Class นะ 320d M Sport รุ่นท็อปสุดครับ
สองคันนี้มี warranty และ BSI เหลืออยู่นะครับผมทั้งสองคันเลย
ยาวๆเลยเนาะติดมา 5 ปี
แล้วก็สองคันนี้จะได้รถเป็นรถปี
โอเค
2000 กับ 22 นะครับ
21 22โอเค นี่แต่ถ้าคันนี้
เป็นปีใหม่ๆ
เดี๋ยวเราจะดูข้างหน้าก่อนเลย เพราะว่าอย่างของอันนั้นอาจจะเดิมๆเลยกระจังหน้าก็จะโครเมียมมา แล้วก็ส่วนคันนี้กระจังหน้าก็จะเป็นแบบว่าสีดำสปอร์ตแบบนี้เลย
ใช่ ก็ทั้งสองคันเนี่ยต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นสเปคเดียวกันเลย
เบรกเดียวกันเป๊ะถอดกันมาเลยอ่ะ
แล้วก็ ราคาก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าลูกค้าเลือกได้เลยว่าลูกค้าชอบคันไหนนะครับ
ใช่ พวกข้างหน้าเลยกระจังหน้า เป็นไตรคู่แบบนี้
ล้อแม็กก็เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับ อันนี้ไม่ต่างกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมด
แม็กก็ลายเดียวกันแม็กสวยแม็กจากโรงงานเลยครับเป็นรุ่น
สีเดียวกันด้วย
M Sport เนี่ย แบบตัว M Sport แสดงความเป็นเอกลักษณ์เลย
สีก็เป็นสีเดียวกันนะครับนี่
ไฟก็ BMW ก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนเนาะแล้วก็ เป็น Daylight ทุกอย่างมาครบเลยเป็นเอกลักษณ์ของเขา ปึ๊บโอเค
เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยดีกว่า
มาขับดีมาก
เราเริ่มคันนี้แล้วเราค่อยไปปิดคันโน้นแล้วกัน
ได้เลย มา
เดี๋ยวมาพร้อมกับตัว 320d M Sport
M Sport โอเค
<coughs> ตัวท็อปสุดนะครับผม
รุ่นท็อปสุด
ตัวนี้จะมีการตกแต่งกริลหน้ามาให้มันเป็นสีดำ มาแบบนี้เลย
ผิวหน้าก็จะสวย
ไฟหน้าท็อปสุดนะครับผมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม
อันนี้เดี๋ยวเขาจะมีเปิดปิดเองด้วยนะ detail นี่
ใช่
ระบายความร้อน
ก็เซ็นเซอร์ได้รอบคันนะพวกนี้ได้เซ็นเซอร์รอบคัน
นะครับ
ล้อแม็กเป็นลาย M Sport อย่างนี้เลยนะครับผม
นี่ M จากโรงงานเลย
ลายการแบบ two-tone ด้วยนะเป็น two-tone
ก้านแบบนี้ปัดเงา two-tone แล้วก็ BMW M
ตัว M Sport เนี่ยต้องมีโลโก้
Sport ชัดเลย
M นะแล้วก็ตรงนี้มาพร้อมกับแบต M Sport ด้านข้างด้วยครับผม ด้านตัวประตูมือจับเนี่ยครับเป็น keyless 4 บานเลยนะครับผมแล้วก็กระจกมองข้างตัด two-tone สีดำกับสีขาว พร้อมไฟเลี้ยว
เขา detail เขาดีนะ แล้วก็
คิ้วพวกนี้เนี่ยเพิ่มความสปอร์ตด้วยการที่เป็นสีดำนะ
สีดำเงา
จะไม่ได้สีโครเมียม
ดำเงาแบบ gloss black นี่เดี๋ยวเราจะดูท้ายทั้งคู่เลยว่ามันจะมีความต่างกันนิดนึง
คันนี้ คันนี้ได้ความหล่อด้วย
เป็นฝาแฝดที่แตกต่าง
ducktail นะแล้วลอง pan ไปฝั่งนู้นหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ถ้าใครชอบความวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
เดิมๆเรียบๆอันนี้จะแนวเรียบๆ
เรียบๆก็จะประมาณนี้แต่ไฟท้ายเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเหมือนกันทุกอย่างไม่ได้ต่างกันท่อออกคู่เหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะ ดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะ ทุกจุดเหมือนกันเป๊ะอย่างกับแฝดกันก็คือแฝดกันเนี่ยแหละครับ ตัว ducktail ด้านหลังเนี่ยเป็น Kevlar คาร์บอนแท้ด้วยนะตัวนี้
นับเทลฝาท้าย
ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผม
เมื่อกี้ได้เปิดไอ้นี่ไว้ โอเค ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า
ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถใส่ของได้เยอะมากนะตัว C3 เนี่ยรถ
กว้างจริงๆพับเบาะได้ด้วยคันนี้นะ
กว้างมากตัวนี้ก็ สภาพแบบกริบมากเลยพวกสักหลาดนี้ยังไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะ
พับเบาะก็โยกตรงนี้แล้วก็พับลงไปได้เลยเผื่อการใส่ของเพิ่มเติม
พับไปได้เลย ก็เปิดปิดไฟฟ้านะคลิกเซนเซอร์ได้ด้วย
คลิกเซนเซอร์ได้ด้วยโอเค
มาพร้อมกับกล้องถอยด้วยนะครับตัวนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้
เซ็นเซอร์จะเป็นรอบคัน 12 จุด
ด้านบนมาพร้อมกับครีบฉลามที่เป็นเสาอากาศนะ
และอย่างคันนี้เขามาเป็นเครื่องดีเซลนี่แต่ภายในอ่ะนี่สีเขาจะเป็นการเล่นสีเนาะจะไม่ใช่แบบเบาะดำไปเลยเบาะก็จะเป็นแบบว่ามอคค่ามอคค่าหน่อย
ประหยัดน้ำมันมากๆ สีมอคค่า เบาะเนี่ยต้องบอกว่าทำความสะอาดง่ายแล้วก็ไม่เก่านะแล้วก็
ใช่ ดูแลง่าย
ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะตัวนี้ มาพร้อมกับ memory 2ตำแหน่ง กระจก ไฟฟ้าครับ auto 4บานเลยนะครับผมกระจกมองข้างก็ปรับได้นะครับผม
รถเขาจะ feel แบบว่า เราเขาจะ feel แบบนั่งสบายๆ
ก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย M Sport นะ
เนี่ย นั่งสบาย
ให้ดูเลขไมล์คันนี้หน่อยคันนี้เลขไมล์
คันนี้จะ 38,000
38,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม
วิ่งน้อยมากๆครับรถ
ไมล์น้อยมาก
มี 21
มาพร้อมกับ Head Up Display ด้วยนะ แล้วก็ Ambient Light
นี่
โหดีเซลเงียบมากๆนะครับ
สตาร์ทเสียงนุ่มๆเลย นี่ตรงนี้ก็มี detail พวก Wireless Charging เนี่ยพวกที่เป็นแบบตัวปิด โอเคอันนี้มีกล้องติดรถมาแล้วก็ตรงจอที่เป็นจอกลางก็จะเป็น touch screen แล้วก็จะปรับแต่งได้หลากหลายมากๆครับดูพวกค่าสถานะรถยนต์ว่า ถึงกำหนดเข้ารับบริการหรือยัง ปึ๊บ ตั้งค่าต่างๆก็จะมีแบบพวกแสงไฟภายในรถ Ambient Light อย่างเงี้ย สีก็จะประมาณนี้ นี่แอร์แยกซ้ายขวา โอเค ต่อตัวก่อนโอเคมา เนี่ยตรงเรือนไมล์ก็จะเป็นของดิจิตอลแล้วก็การปรับจะมีโหมดการขับขี่3โหมดก็คือ Eco Pro เนี่ยพอเรากดไปปุ๊บการปรับเขาก็จะเปลี่ยนไปเลย นี่ก็ประหยัดน้ำมันขึ้น Comfort แล้วก็ Sport เป็นสีแดงแบบนี้เลย นี่อัตราเร่งก็คือดีมากแล้วก็ประหยัดมากๆนี่พวงมาลัยเขาก็จะเป็นพวงมาลัยทรง M นะครับ multifunction ทุกอย่างมาครบแล้วก็ ตรงนี้จะได้ Paddle Shift มาด้วยตัวนี้ไฟหน้าก็เป็นแบบ auto เลย ตรง command ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบการปรับ ตั้งค่าเนี่ยเราอยู่ตรงนี้เลยตอนขับอยู่แล้วไม่ต้องเอื้อมมือไป เกียร์ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับก็เข้าง่ายๆเลยแค่นี้เนี่ยเกียร์ถอยก็เข้า R เซ็นเซอร์รอบคันระบบช่วยขับถอยหลังระบบจอดแบบ parking auto ทุกอย่างอัตโนมัติมีให้ครบหมดครับช่วงล่างแบบถ้าสายที่ชอบการขับขี่ต้องมาแบบ BM เลยซีรีส์3 เลย
คันนี้
ช่วงล่างแบบสุดๆ
เนี่ยเหลือ warranty แล้ว BSI เนี่ยถึงปี
2 26
2026 ปีหน้าเลยนะครับแล้วก็เหลือถึงประมาณเดือน
ใช่ครับปีหน้าซื้อเพิ่มได้เนาะยังซื้อเพิ่มได้อีก
8นะประมาณเดือน8
เผื่อ อันนี้เราแจ้งไว้เลยเพราะว่ายังซื้อต่อที่ศูนย์ BM ได้เลย โอเคเนี่ยยังไม่ได้เอาพวกพลาสติกจากโรงงานออกเลยนี่ครับจะใหม่แบบกิฟแบบนี้เลย เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวแจ็คเดี๋ยวลองนั่งเบาะแถวหลังดูเลยว่าสบายแค่ไหน
ด้านหลังก็นั่งสบายนะ
ใช่ใช่ไซส์เขาเป็นไซส์ที่กำลังพอดี
แล้วก็ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless 4 บานนะครับโอ้โหแล้วก็ด้านหลังอ่ะไม่ต้องกังวลเลยว่าซี3จะเล็กนะนี่ให้ดูเบาะหลังก่อนเลยว่า
Keyless เปิดเลย
รถสภาพดีๆเป็นยังไงเบาะหลังเนี่ย
อันนี้นี่แทบไม่มีคนนั่งเลยป่ะเนี่ย
น่าจะตึงเปี้ยอย่างนี้แบบนี่นึกว่าป้ายแดงนะครับสภาพอย่างนี้ป้ายแดงชัดๆเลยนะด้านหลังมีแอร์หลังนะครับปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะแล้วก็มีพอร์ต
<laughs> นะ
USB Type C มาให้นะมีแอร์หลังไม่ร้อนแน่นอน
ใช่เป็นไทซีแล้ว
มีที่วางแก้วมีที่วางพักแขนมีครบหมดนะครับผม
โหแต่ว่า
กระจก
ข้างในเขากิฟมากๆเลยอ่ะเหมือนแบบ เหมือนเบาะตึงเหมือนยังไม่เคยมีคนนั่งหลังเลยเนี่ย
ด้านหลังนั่งสบายนะต้องบอกซีรีส์3
นี่นั่งสบายนั่งสบายเนี่ยเหลือเยอะมากเลยโปร่งมาก
ใช่
แล้วก็แอร์ตอนหลังอะไรอย่างนี้ก็ปรับแอร์ปรับพวกตรงนี้ได้ด้วยปรับอุณหภูมิจากข้างหลังได้ด้วย
ใช่ ปรับจากข้างหลังได้เลยครับ
ปึ๊บ ที่ดีนะที่เท้าแขนยังมีมาให้
แอร์แยกโซนกัน มีที่วางแก้วด้วยนะ
ใช่เดินทางไกลๆนี่ก็คือแบบสบายเลยเนี่ยมีช่องล็อกตรงที่วางแก้ว โอ้สบายอยู่
ครบหมดทุกอย่างนะคันนี้
ใช่แต่สีเบาะดีสีเบาะทำให้รถดูแบบว่าดูหรูดูสปอร์ตขึ้นเลย
มี detail ทำความสะอาดง่ายด้วยนะ
เนาะสีเขาโทนเข้มแล้วหลังคาก็จะดำแบบเนี้ยหลังคาที่ได้มาแบบสีดำก็คือสปอร์ตแล้วมันก็ ดูแลรักษาง่ายครับไม่สกปรก ISOFIX ก็มีมาให้สำหรับแบบครอบครัวที่อยากใช้ซีดาน
ได้
ที่ไม่ใช่ SUV นี่ก็
ใช่
ช่อง ISOFIX เสียบได้เลย
ไฟท้ายนี่สวยนะต้องบอกไฟท้ายนี่เป็น LED นะ
LED เต็มระบบครับคันนี้
แบบเป็นเส้นอย่างนี้แสดงความเป็นเอกลักษณ์ว่าเป็นซีรีส์3แน่นอนนะ ก็เดี๋ยวเราสรุปคันนี้ให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ
ใช่
สรุปคันนี้ก่อนคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2021 นะครับผม BM 320d M Sport นะครับผมมาพร้อมกับการันตีและ BSI เนี่ยยาวๆถึงปี 2026 เลยนะครับเดือน 8 นะครับผมแล้วก็ราคาค่าตัวคันนี้อยู่เพียง
190,000 บาทล้านกลาง
1,490,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจในราคาไม่เกิน 1.5 ล้านได้เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน
ขายไปจากป้ายแดงแล้วเป็นล้านอ่ะ
โอ้โหแล้วไม่น้อยด้วยไม่แค่ 38,000 โลโอ้โห
ใช่ 30,000 กว่าโล ใช่
38,000 กว่าโล
โอเค 38,000 กว่าโล
น้อยมากก็สำหรับใครสนใจคันนี้เนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามแล้วก็โทรมาได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อที่คันหนึ่งเลยดีกว่าไปกันไวๆครับคันนี้ต้องบอกว่า
คันนี้ต้องบอกว่าแฟดเลยทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ว่าคันนี้ปีเขาจะได้เป็นรถปี
แฝดเลย
22ไมล์ก็มากกว่าแค่นิดเดียว
นิดเดียว
41,000 โลวิ่งน้อยอยู่ดี
แต่คันนี้ไฮไลท์
นี่ราคาค่าตัวก็ อะไร
อยู่ที่ warranty และ BSI เนี่ยถึงปี 27โอ้โห
วารันตี BSI จะถึงปี 27
ได้ยาวๆ5
27
ปีนะครับ
เนี่ยเราต้องประสานเสียงกันคือเหิม
ด้านดูภายนอกรอบคันกันก่อนดีกว่า
ใช่ภายนอกรอบคัน
รอบคันเนี่ยก็จะอันนี้ถ้าใครชอบสายเดิมๆนะ
นี่เดิมๆ
สายเดิมๆ
กระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียมมาอันนี้คือจากโรงงานเลยนะ
นี่ เดิมๆถ้าใครชอบสายเดิมๆก็อาจจะต้องมาเป็นคันนี้เลยละกัน
โครเมียม
คันนี้เนี่ยถูกใจแน่นอนถ้าสายเดิมนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กก็ยังคงเดิมครับเป็นล้อ M Sport นะครับผม
M Sport แบต M Sport เนี่ยทุกอย่างจะเหมือนหมดแล้วก็เราพาไปดูตรงท้ายตรงตูดเขาอีกทีว่าไม่มี
ด้านท้าย
ducktail แล้วจะเป็นยังไงก็จะแบบเรียบๆเนี่ย เรียบๆปกตินี่เป็นแบบนี้
นี่ก็ คันนู้นก็อาจจะเหมาะสำหรับสับผู้ชายสายซิ่งหน่อยอันนี้ก็สำหรับผู้หญิงเรียบๆหรูๆ
ใช่ สปอร์ต เพราะว่าเหมือนกัน
มันสปอร์ตสปอร์ต
กิฟเหมือนกัน
ด้านในนี่คือนี่เขาวางของหรือเปล่าเนี่ยคนเขานี่แทบไม่ได้วางเลย
นี่แล้วก็ เนี่ยพับเบาะได้
พับเบาะได้เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันหมด เป็นอเนกประสงค์มากครับก็ใช้เป็นรถครอบครัวได้เนาะเป็นซีดานครอบครัวถ้าสายที่ไม่ได้ชอบแบบรถยกสูงก็ต้องมาจบที่ซีรีส์3ได้เลยเพราะว่าข้างหลังนั่งสบายเหลือๆเลย
ใช่ กล้องถอยมีเซ็นเซอร์มีทุกอย่างมีครบหมดนะครับผม
ใช่ครบหมดเลย
เดี๋ยววนไปรอบหน้าแล้วเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันดีกว่าแล้วเราได้มาสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ วนวนวน
ด้านในเนี่ยมาพร้อมกับ
ครับ
เหมือนเดิม นอกเหมือนเดิม
ดิจิตอลทั้งแผงแล้วก็ระบบความปลอดภัยทุก อย่างก็
Head up display มี
มีมาครบเนี่ย
เบาะปรับไฟฟ้า memory
blind spot เบรกอัตโนมัติอะไรทุกอย่างเนาะ
ครบหมด
แล้วก็พวกแบบว่า
ซูมให้ดูไมค์หน่อยดีกว่าไมค์แค่ 41,000 กิโลนะไมค์แทบไม่ต่างกันเลย
41,000 ใช่ ถือว่าวิ่งน้อยห่างกัน 2-3 พันโลวิ่งน้อยแต่ได้ปี
นิดเดียว ได้ปีใหม่
ได้ warranty ได้ BSI
warranty และ BSI
ใช่
ด้านในก็ใหม่กิ๊บเหมือนกันเลยนะ
เนี่ยสี ใหม่ยิบสีเบาะทำให้รถดูแบบว่า
ดูแพงดูแพง
ไม่มีคนนั่งหลังแน่เลยว่ะ
โอ้โห
นั่นไงว่าแล้วตึงเหมือนกัน
ตึงตึงเลยด้านหลังตึงเปี้ยครับนี่
นี่
ตึงขนาดนี้
นี่รถที่เนี่ยจะกริบกริบนี่
โอ้ย
เบาะนั่งหลังก็คือเนี้ยบมากๆคือช่วงรถข้างในเนาะตรงหัว
ตึงเปี้ยเลยโอ้โห
headroom นะ
เหลือเยอะแน่นอน
headroom เหลือเยอะเลยเหลือเยอะมาก แล้วก็ตรงขานี่ไม่ต้องห่วงเลยเมื่อกี้คือนั่งนี่คือปรับตำแหน่งที่ถอยมาเป็นคนขับนะ
โอ้โหเหลือ สบาย
ยังเหลือแบบเหลือๆเลยอ่ะ
สบายเลย แล้วก็ตัวรถอ่ะก็สภาพคลิปอย่างที่เห็นเนาะแล้วก็เป็นสีขาวที่มันไปง่ายอยู่แล้วเนาะเป็นสีนิยม
ใช่ใช่สีขาว สีขาวยอดนิยม ปุ๊บ
ก็คันนี้เนี่ยเดี๋ยว
นำคันนี้
เราสรุปเลยแล้วกัน
ปี22ไมล์ 41,000 40,000นะไมล์40,000แล้วก็ราคาค่าตัว
41,000
1.59 ล้านบาทร้านกลางทั้งคู่เลย
warranty และ BSI เหลือถึงปี
ถึง 27
2027 อันนู้นเหลือถึง 2026 นะครับผม ใครชอบคันไหนเนี่ย
โอเค ก็มาเลือกได้เลย
ก็มาเลือกกันได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบ
ใช่
2 รุ่นนี้ไม่เป็นไร
เอาแล้ว มีเพียบ
เนี่ยแพนไปให้ดูข้างๆหน่อย
ลองดูลองดู
รถเรามีตั้งแต่ X5 ตัวใหม่เรามีแล้วนะ LCI
เนี่ย X5 ตัวใหม่พานาโอ้พอ Panamera ก็มานะเนี่ย
Panamera มี
Panamera ตอนนี้คนดูเยอะ
GLA 35 Night Edition หายากมากนะตัวนี้
ใช่ใช่
E Diesel
E-Class ดีเซล
C
อันนั้นก็ ตัว
Mini Cabi
คาบี
Mini Cabi หายากนะ
ครบรอบ30 ปีฮะนี้
A 200คันนั้นเนี่ยใกล้ไปแล้วแอบกระซิบเลยไม่แค่
ใช่ ใช่ใช่
1,800 โล
10,000 โล
น้อยมากๆนะ ประมาณนี้เลยแต่เราก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ
โอเคมา
ใครสนใจรุ่นไหนก็ทักมาได้งั้นเดี๋ยวเราปิดทริปลงตรงนู้นกันดีกว่า
มีเยอะ เดี๋ยวเราปิดตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราให้ช่างกล้องมาเดินทั่วเลยวนรอบโชว์รูมรอบหนึ่ง
<laughs> ก็วันนี้เราก็มากับรถเข้าใหม่2คันเนาะประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ก็
ใครสนใจ คันไหนเลือกเลยสภาพ
ต้องรีบเลยดีเซลล้วนดูแลง่ายไม่จุกจิก
นางฟ้าทั้งคู่แล้วก็ดีเซลล้วนประหยัดน้ำมัน
สวยมาก คลิปเลย สำหรับคนที่อาจจะชอบวารันตีคันนี้นี่กระซิบก่อนว่าแล้วอยากไปได้กระจังหน้าดำก็ติดต่อศูนย์เลยเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้แต่งเลยชุดแต่งเชฟล่าอะไรเงี้ยทั้งคันเลยเนาะ
ก็ เอายาเลย ก็เปลี่ยนได้ ได้หมดเลย
สวย
ก็คัดมาให้แล้วนะครับส่วนรวม
โอเค ได้
รถดี
ก็
แน่นอน
วันนี้ก็ทั้งสองคันนี้แฝดอีกแล้วแล้วเดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้กันกับคุณเน้งว่ามี
ก็ประมาณนี้แล้วกัน ว่าไปไปคู่หรือเปล่า
ออกไปคู่หรือเปล่า <laughs> ไปเร็วเลยว่าจะมี
รุ่นไหนไม่ไอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพบกับ
รถรุ่นไหนมาใช่เพราะ
CEO ของเรา
ช่วงนี้เข้ารัวๆจะฝากช่องทางนิดนึงก็
ได้
0929245641 โทรตรงเลยเบนซ์
โอเค
MOTOR MALL แล้วก็อยู่เกษตรนวมินทร์ตม 77
ดม 77นะครับใครสนใจรุ่นไหนโทรมา
ใช่วันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
วันนี้ก็ ขอตัว
กลับไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ